และนี่ก็คือฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามานะใช้ Face ID ขณะสวมหน้ากากอนามัยได้เลย เวอร์ชันก่อนหน้าต้องใช้ Apple Watch ในการช่วยปลดล็อกหน้าจอ iPhone จะมีหลักการคล้ายๆกับปลดล็อกหน้าจอเครื่อง Mac เมื่อสวมใส่ Apple Watch อยู่นะครับ แต่จะไม่สามารถปลดล็อกแอปต่างๆในเครื่องได้ อย่างเช่นแอปธนาคารหรือแอป Starbucks ล่าสุด Apple ได้ปล่อยอัปเดต iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่ นะครับ ซึ่งเป็น Public Beta สำหรับผู้ที่สนใจอยากลองใช้ก่อน ให้สามารถเข้าไปอัปเดตได้แล้วนะครับ มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจนั่นก็คือสามารถสแกนใบหน้าใช้ฟีเจอร์ Face ID แม้ในขณะที่เราใส่หน้ากากแมสอยู่นะครับ ซึ่งเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากเลยนะครับ ที่เราออกจากบ้านเมื่อไหร่นะครับ เราจะต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันทั้งไวรัสนะครับ แล้วก็ป้องกันทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ดังนั้นฟีเจอร์ตัวนี้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ iPhone อย่างมากเลยนะครับ โดยหลักการทำงาน Face ID ก็จะทำการสแกนบริเวณหน้าผากนะครับ แล้วก็บริเวณดวงตานะครับ เพื่อปลดล็อกเครื่อง ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ปลอดภัยเท่าการสแกนเต็มหน้านะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยอำนวยความสะดวกได้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับใครที่สนใจอยากลองใช้ฟีเจอร์นี้ก่อนตัวเวอร์ชันเต็มจะมานะครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการอัปเดต iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่ นะครับ แบบ Public Beta นะครับ พร้อมกับทดลองฟีเจอร์นี้ให้ดูเลยว่ามันใช้งานเป็นยังไง มีความแม่นยำไหมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ทำการเตรียม iPhone ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง iPhone ที่รองรับการอัปเดตในตอนนี้นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน iOS สิบห้าจุดสี่ Public Beta นะครับ จะเป็น iPhone 12 ขึ้นไปนะครับสำหรับการเตรียมเครื่องก่อนการอัปเดตนะครับ อันดับแรกก็ทำการเช็คแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือไม่นะครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone อยู่แล้วนะครับ ก็จะคุ้นเคยกับการ backup ข้อมูลก่อนอัปเดตนะครับ ซึ่งสามารถ backup ได้ใน iTunes บนคอมพิวเตอร์ เมื่อทำการ backup เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัว iOS เวอร์ชัน Public Beta ได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Safari ครับผม แล้วเข้าไปที่ beta จุด apple ดอท คอม หน้า Apple Beta Software Program ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็เลื่อนไปที่การลงทะเบียนเพื่อขอทดลองใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถกดเพื่อทำการสมัครได้เลยนะครับ ซึ่งใช้ Apple ID ในการสมัครแป๊บเดียวครับ ใช้ระยะเวลาไม่นาน เมื่อเราทำการล็อกอิน Apple ID ก็จะขึ้นสู่หน้าจอแบบนี้ เราก็ดำเนินการเลยครับ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ก็เลื่อนลงมาที่ตรงคำว่า Get Start นะครับ จะเห็นตัวหนังสือที่ขึ้นเป็นลิงก์ว่า Enroll Your iOS Device นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะแจ้งขั้นตอนการอัปเดตนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันที่เราจะทำการดาวน์โหลดคือเวอร์ชันที่อยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำให้backup ข้อมูลไว้นะครับ และขั้นตอนที่ สอง ก็คือการติดตั้งโปรไฟล์ลง iPhone ของเรานะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดโปรไฟล์ได้เลย และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการอัปเดต iOS เวอร์ชันที่เราดาวน์โหลดมานั่นเอง ผมก็ทำการดาวน์โหลดโปรไฟล์นะครับ ก็คลิกอนุญาตไปครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ไปที่ การตั้งค่าครับผม แล้วก็มันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ตัวนี้เลย ก็จะเห็นตัวซอฟต์แวร์นะครับ ตัวเวอร์ชันเบต้านะครับ มาอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็กดติดตั้งได้เลยครับ เราก็กดติดตั้งต่อได้เลยครับ เครื่องก็จะแจ้งนะครับว่าจะทำการรีสตาร์ท เมื่อทำการรีสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วเข้าไปที่ทั่วไปครับ เข้าไปที่รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ ตัวเครื่องก็จะทำการตรวจสอบอัปเดตนะครับ ก็จะเจอว่า iPhone เครื่องนี้นะครับทำการลงทะเบียนเพื่อติดตั้ง iOS สิบห้าจุดสี่ Public Beta นะครับ ซึ่งตัวไฟล์มีขนาด ห้าจุดห้าสอง กิกนะครับ เราก็จะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลย เมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดติดตั้งได้เลยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้าใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นว่าอัปเดตซอฟต์แวร์สำเร็จแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน iOS สิบห้าจุดสี่ และนี่ก็คือฟีเจอร์ที่สำคัญที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือใช้ Face ID ขณะสวมหน้ากากอนามัยได้เลย สามารถเข้าไปตั้งค่าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ iPhone ก็จะทำการจดจำใบหน้าของเราใหม่นะครับ หรือถ้าใครอยากเข้าไปเซตทีหลังนะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าได้เลยครับ แล้วก็ไปที่ Face ID และรหัสนะครับ จะสามารถเปิดใช้งานฟีเจอร์ใช้ Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัยได้โดยตรงนี้ครับ ก็สามารถเข้าไปจดจำใบหน้าใหม่ได้เลยครับ ก็จะมี iPhone สอง เครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ทำการอัปเดตเวอร์ชัน iOS สิบห้าจุดสี่ แล้วนะครับ เป็นแบบ Public Beta นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น iPhone เวอร์ชัน S สิบห้าจุดสาม ก็มาดูว่าการใช้งานต่างกันยังไงนะครับ เริ่มจากที่ตัวนี้กันก่อน เห็นว่ามันไม่ผ่านนะครับผม มาลองดูตัวนี้นะครับที่เพิ่มฟีเจอร์สแกนใบหน้าแม้ขณะใส่แมสมาให้แล้วนะครับผม แล้วถ้าผมลองถอดแมสดูนะครับ สามารถใช้ฟีเจอร์ Face ID นะครับ สแกนทั้งปลดล็อกเครื่อง แล้วก็สแกนเข้าสู่หน้าจอแอปพลิเคชันธนาคารได้เลย สะดวกรวดเร็วมากเลยครับ โอเคครับสำหรับฟีเจอร์สแกนใบหน้าแม้ขณะใส่แมสอยู่ของ iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่ นะครับ ใช้งานได้อย่างลื่นไหลและแม่นยำนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้ฟีเจอร์นี้ก่อนนะครับ ในรูปแบบของเวอร์ชันพัฒนาอยู่นะครับ ก็สามารถทำตามวิธีที่ผมแนะนำมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้เวอร์ชันสมบูรณ์นะครับ อดใจรอกันเล็กน้อย เดี๋ยวทาง Apple จะปล่อยให้อัปเดตกัน วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ